เดี๋ยวเราลองมาดูที่ตัวถังด้านข้างกันบ้างนะฮะ เราจะมาสังเกตจากตรงแผงด้านข้างก่อน จะดูว่ารถคันนี้เนี่ยเคยถูกแบบว่าตัดต่อท้ายต่อหัวมาไหมนะฮะ ก็ลองสังเกตจากซีลเนี่ย เพราะว่ารถส่วนมากเนี่ยถ้าโดนชนหนักมามักจะโดนแบบด้านข้างมาบ่อยเหมือนกันนะ พร้อมกับให้ power outlet มาอีกนะฮะ แล้วก็สามารถแปลงไปเสียบอะไรเพิ่มเติมได้ ใช้งานได้หลากหลายนะ จะแบบก็ถือว่าแบบว่าเยอะมากๆเลยนะ ออปชันที่ได้มาเนี่ยดู เห็นไหมฮะ ให้องศามาเนี่ยก็ถือว่าชัดเจนนะฮะ ก็ถือว่าเป็น รถกระบะที่ให้ออปชันมาเยอะพอสมควรเลยนะ ดูกล้องก็แบบว่าชัดมากๆเลยนะฮะ สวัสดีครับกลับมาพบกับอามึงและบ้านมาฝังกันอีกเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมรีวิวเจ้ารถกระบะคันนี้นะฮะ ซึ่งคันนี้เนี่ยมองแวบแรกเนี่ยก็ดีไซน์ก็จะเห็นเลยว่า ดูมีความแบบว่าบึกบึนมากๆเลยนะฮะ บึกบึนมากๆเลยนะฮะ ซึ่งผมกำลังอยู่กับ NISSAN NAVARA NP300 2.5S King Cab ฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถปี 2018 จดปี 2019 ฮะ คันนี้เนี่ยจะให้อะไรมาบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันเลยแล้วกันนะฮะ เริ่มจากข้างหน้าเนี่ยให้มาเป็น ไฟหน้าฮาโลเจนนะฮะ ภายใต้โคม multi-reflector นะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ถ้าเป็นในรุ่นตัว S เนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ ส่วน สัญลักษณ์นิสสันเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมตามปกติเลยฮะ ในตัว S เนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขายังไม่ให้ไฟตัดหมอกมานะฮะ ก็แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถซื้อมาติดเพิ่มได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนกันชนด้านหน้านะ โอเค ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านข้างกัน ตัวนี้เนี่ยให้มาเป็นล้อกระทะฮะ ซึ่งจะเห็นเลยว่าเป็นล้อกระทะขอบ 15 นิ้วนะ มีการครอบกระทะมาให้ด้วยนะฮะ ก็เป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับมันนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยางปี 2018 นะฮะ ขึ้นมาก็จะเป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนี่ก็จะเป็นไฟธรรมดาแปะอยู่ตรงนี้เลยนะ ส่วนกระจกมองข้างเนี่ยตัวนี้จะเป็น กระจกปรับไฟฟ้านะฮะ แต่ว่ายังเป็นพับมืออยู่ จะเป็นสีดำด้านนะฮะ ซึ่งในตัว S ก็คือดำด้าน มันจะแตกต่างจากตัว E หรือว่าสูงขึ้นกว่านี้เนี่ยก็จะเป็นโครเมียมนะครับ มือจับก็จะเป็นแบบธรรมดาสีดำด้านเช่นเดียวกันนะฮะ ก็จะเป็นสีดำด้านรับไปกับกระจกมองข้างเลยนะฮะ การเล่นลายด้านข้างเนี่ยก็จะมี เป็นริ้วแปลกๆอย่างนึงนะฮะ ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของนาวาร่านะฮะตรงนี้ เราก็ดูมาเรื่อยๆนะฮะ มีบันไดข้างมาให้ด้วยตรงนี้ โอเค ด้านข้างเนี่ยก็มีประมาณนี้ ถัดมาเราก็มาดูด้านหลังกันเลยฮะ ที่ด้านท้ายนะฮะ ไฟก็จะเป็นไฟธรรมดาดีไซน์ตามนี้เลยนะ แต่ว่าจะมีความพิเศษอยู่ก็คือท้ายกระบะเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่มานะ เป็นสปอยเลอร์ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะฮะ ขนของเนี่ยเราสามารถวางของยื่นขึ้นมาได้แบบว่าช่วยในการใช้งานได้อย่างดีเลยนะฮะ มือจับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านอีกเช่นกันนะ มีตานาวาร่าแล้วก็นิสสันเนี่ยเป็นโครเมียมแปะอยู่อย่างชัดเจนเลยนะฮะ กันชนพร้อมบันไดท้ายเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมนะฮะกับสีดำตรงนี้ก็จะมีขนาดที่แบบว่ากำลังดีนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวถัดไปเราลองไปดูสภาพโครงสร้างของรถกันนะไปเริ่มจากด้านหน้าฮะ มาดูที่ห้องเครื่องของคันนี้กันบ้างนะฮะ คันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะฮะ 16 วาล์ว 4 สูบแถวเรียงนะฮะ คันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร กำลังสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้านะฮะ แรงบิดอยู่ที่ 403 นิวตันเมตร โครงสร้างภายในเราก็เห็นเลยว่าเป็นเครื่องเดิมๆนะฮะสีเนี่ยยังดำด้านอยู่ มาดูที่หัวน็อตกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ รถเนี่ยเป็นปีจด19นะเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยใหม่มากๆรับรองได้เลยเพราะว่าน็อตเนี่ยตำแหน่งเดิมนะฮะหัวไม่เปิดไม่ถลอกเลยนะยังไม่ได้ผ่านการไขมานะฮะ รอย mark สติกเกอร์เนี่ยอยู่ครบเช่นเดิม ด้านบนก็เช่นกันนะฮะสติกเกอร์เนี่ยอยู่ มอกยังอยู่นะฮะแผงกันความร้อนก็มี ลองแง้มซีลดูกันนิดนึง นี่ฮะ ลองจิกดูนะฮะ จะเห็นเลยว่ามีการตอบสนองต่อนิ้วเรานะ นี่เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยก็จะเป็นกระโปรงเดิมไม่เคยผ่านการถอดมาทำนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองไปไล่ดูด้านข้างกันบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูที่ตัวถังด้านข้างกันบ้างนะฮะเราจะมาสังเกตจากตรงแผงด้านข้างก่อนจะดูว่ารถคันนี้เนี่ยเคยถูกแบบว่าตัดต่อท้ายต่อหัวมาไหมนะฮะก็ลองสังเกตจากซีลเนี่ย เพราะว่ารถส่วนมากเนี่ยถ้าโดนชนหนักมามักจะโดนแบบด้านข้างมาบ่อยเหมือนกันนะ นี่ก็จะเห็นเลยว่า เดิมๆนะตัวถังฮะ ไม่คมนะเพราะว่ามันไม่ได้ทำรอยเม็ดอาร์คเนี่ยก็จะเป็นเม็ดอาร์คโรงงานนะครับจะสังเกตจากว่ามันไม่ได้เรียงตัวสวยงามนะนี่มันไม่ใช่การเอามาจิ้มมาทำใหม่ เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยเดิมแน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวถัดไปเนี่ยเราไปดูการดีไซน์ภายในห้องโดยสารกันดีกว่า และที่ภายในห้องโดยสารของคันนี้นะฮะ การดีไซน์เนี่ยก็จะ มีความเป็นแบบกระบะสูงมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นลูกเล่นเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะที่แผงด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น two-tone นะตรงนี้ มีเพียงแค่ central lock แล้วก็การควบคุมกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแค่นั้นเองเลยนะฮะ ถัดเข้ามาก็จะเป็นพวกตรงกลางเนี่ย มีแค่ปุ่มกดฝาน้ำมันกับที่ไขกุญแจนะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าหน้าปัดเนี่ยคันนี้เนี่ยให้มาเป็น ดิจิตอลแล้วนะ นี่วัดค่าน้ำมันแล้วก็ เลขไมล์ต่างๆเนี่ยความเร็วเนี่ยก็จะขึ้นเป็นดิจิตอลนะฮะแต่ว่ารอบเครื่องเนี่ยยังเป็นเข็มอนาล็อกอยู่นะ พวงมาลัยนี่ก็จะเป็นหน้าตาดีไซน์ธรรมดาเลย ส่วนตรงกลางนะฮะก็จะเป็นวิทยุตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรพิเศษก็จะเป็นฟังก์ชันธรรมดาเลยนะก็จะเป็น FM AM CD MP3 ทั่วไปนะฮะแต่ว่าก็จะรองรับการเชื่อมต่อ USB ด้วย ก็จะมีสายลักเชื่อมต่อ iPod ได้ด้วยนะฮะตรงนี้ บริเวณคอนโซลเนี่ยตรงกลางจะเห็นเลยว่าเขาจะมีพื้นที่วางของมาให้ด้วยนะฮะก็จะมี การดีไซน์พื้นผิวมาแบบขรุขระด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยวางของได้กันการลื่นไถลพร้อมกับให้ power outlet มาอีกนะฮะแล้วก็สามารถแปลงไปเสียบอะไรเพิ่มเติมได้ใช้งานได้หลากหลายนะจะแบบใช้พวกชาร์จโทรศัพท์หรือว่าจะต่อพวกกล้องบันทึกภาพด้านหน้ารถตรงนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่รองรับเลยนะฮะตรงนี้ โอเค แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัว S ก็จริงนะฮะแต่ว่าเขาให้กล้องมองหลังมาแล้วนะก็ถือว่าแบบว่าเยอะมากๆเลยนะออปชันที่ได้มาเนี่ยดู เห็นไหมฮะให้องศามาเนี่ยก็ถือว่าชัดเจนนะฮะก็ถือว่าเป็น รถกระบะที่ให้ออปชันมาเยอะพอสมควรเลยนะดูกล้องก็แบบว่าชัดมากๆเลยนะฮะ ระบบปรับอากาศเป็นแบบ manual นะฮะก็ปรับหมุนตรงนี้เลย ด้านล่างนี้จะเป็นช่องเก็บของ ให้ power outlet มาด้วยก็มาแปลงใส่กันได้เลยนะฮะข้างล่างนี้ยังมีช่องวางของอีกสามารถวางโทรศัพท์มือถือเนี่ยเพื่อเชื่อมต่อ AUX หรือว่า USB จากตรงนี้ได้เลยนะฮะ ระบบส่งกำลังของตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะฮะก็จะที่หัวเกียร์เนี่ยก็มีการดีไซน์เพิ่มปลายโครเมียมให้แล้วนะตัวนี้ ก็ตรงนี้ เป็น button หลอกนะฮะก็ไม่ได้สามารถใช้งานอะไรได้ เป็นที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งขอบเดินเนี่ยสีเทาเลยนะฮะ เปิดตรงกลางตรงกลางก็เป็นช่องเก็บของช่องเก็บของเล็กๆเลยนะฮะแต่ว่ามี power outlet มาให้1ช่องด้านบนด้านในตรงนี้ แต่ว่าวัสดุข้างบนเนี่ย เป็นผ้านะฮะชนิดเดียวกับเบาะด้านหน้าเลยนะก็จะมีความแบบว่านุ่มมืออยู่นะ ประมาณนึงนะฮะที่ตัวเบาะเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเป็นเบาะผ้านะฮะ สภาพนี้ก็คือใหม่มาก ไม่มีรอยยับรอยแตกเลยนะ โอเค ฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็นช่องเก็บของนะฮะ นี่ก็เป็นช่องเก็บของกับที่วางแก้วน้ำ เป็นที่วางแก้วน้ำแบบธรรมดานะไม่มีอะไรเลยนี่ ดึงออกมาเป็น2 step มีมือจับตอนขึ้นรถให้ด้วยฝั่งนู้น ส่วนด้านบนนะฮะก็จะเป็นไฟอ่านแผนที่ตามปกติเลยพร้อมกับม่านบังแดดซึ่งก็จะเป็นม่านบังแดดเฉยๆธรรมดาเลยนะฮะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูที่นั่งแถวที่2กันเป็นที่นั่งตอน cab นะฮะโอเคในพื้นที่ cab ด้านหลังเนี่ยก็จะมีพื้นที่ประมาณ cab ทั่วไปเลยนะฮะก็ไม่ถึงกับแคบเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ยังไม่กว้างเหมือนรถ4ประตูนะตัวเบาะเนี่ยจะเป็นวัสดุ เป็นเบาะหนังแล้วนะไม่เหมือนเบาะผ้าด้านหน้านะฮะแต่ว่าพนักพิงเนี่ยยังเป็นผ้าอยู่แล้วก็นิ่มมากเลยดูดิ แถมความพิเศษคือเขามีแอร์ด้านหลังมาด้วยตรงนี้ นี่ ถึงจะเป็นรถ cab นะฮะแต่ว่ายังมีแอร์ด้านหลังมาอีกเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยมันจะเย็นทั่วคันแบบชัดเจนเลยนะ ที่ด้านข้างนะฮะก็จะเป็นที่วางของเล็กๆอยู่ตรงนี้เลยพร้อมกับด้านล่างสามารถวางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้นะฮะ แต่ว่าพื้นที่ legroom เนี่ยก็ตามรูปแบบของรถ cab เลยนะฮะก็จะแคบหน่อยนะฮะนั่งแล้วเขาก็จะชันๆนะฮะแต่ว่า headroom เนี่ยก็ ถามว่าเยอะไหมมันก็เหลือไม่เยอะนะฮะ มีไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารมาด้วยอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ ที่ประตูด้านข้างเนี่ยจะมีไฟมาด้วยนะฮะ จะสังเกตเห็นเลยว่าเป็นไฟสีส้มนะตรงนู้น อ่ะโอเคฮะการดีไซน์ภายในของคันนี้เนี่ยก็ครบแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันนิดนึงอ่ะเรามาสรุปกันหน่อยแล้วกันนะฮะคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 18 จดปี 19 นะฮะเลขไมล์เนี่ยอยู่แค่ 40,000 เองนะฮะเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยใช้งานมาน้อยมากๆนะฮะสภาพโดยรวมเนี่ยเลยจะใหม่มากๆนะแล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตหรือว่าจะเป็นข้อเสียก็ได้ก็คือกระจังหน้าเนี่ยจะมีหน้าตาแบบว่ากลมกลืนกับรถไปนิดนึงนะฮะ ถ้าอยากได้กระจังหน้าที่แบบว่าโดดเด่นกว่านี้หรือว่าเป็นโครเมียมเนี่ยก็ต้องขึ้นไปเล่นตัว E หรือว่าตัวที่สูงขึ้นนั่นเองนะฮะแต่ว่าข้อดีเนี่ยก็มีก็คือข้างในเนี่ยเขาให้แอร์ด้านหลังมาด้วยนะเพราะฉะนั้นการใช้งานในตอนหลังเนี่ยอาจจะคับแคบแต่ว่าก็ยังมีแอร์มาให้เนี่ยก็ถือว่าทดแทนกันได้แล้วก็การใช้งานก็คือเป็นตัวล่างสุดเป็นรถกระบะแต่ว่าให้กล้องมองหลังมาด้วยเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่ๆฮะ โอเคฮะผมก็ขอฝากการรีวิวคันนี้เนี่ยไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนในครั้งหน้าเนี่ยจะมีอะไรมาฝากอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆกันนะฮะหรือจะไปตามในช่องทางอื่นๆด้วยนะฮะเราก็จะมี LINE แอดหรือว่าจะไปดูคลิปเพิ่มเติมเนี่ยใน Channel TikTok ของเราก็ได้นะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนนะฮะอ้อเรื่องของราคาคันนี้เนี่ยสามารถดูราคาได้ที่ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะโอเควันนี้ก็ฝากเท่านี้ฮะลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย